งอไหนเดี๋ยวกูเอาตาม
เดี๋ยวมันเลือกไงวะ
ในบนซ้ายอ่ะ
บนซ้ายอ่ากูเอาช่างกลบุรณพล
เออไอ้เหี้ยมีหมัดไอ้สัตว์
มาแล้วครับ
มีหมัด
กูมีแค่หมัดอะแต่กูใส่ได้หมดอะ
เฮ้ยซื้อค้อนซื้อประแจได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูซื้อประแจ
แจ
พร้อมงัดไอ้เหี้ย
อิทอเลโตไอสัตว์
กูพร้อมงัดละเฮ้ยมีแว่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแว่นอะไรเอ้ยเยสเอ้ยฝั่งนี้มีไม้เบสไม้เบสมีดดาย่าคมแฝกไม้ที
เฮ้ย ซื้อโคมแฝกก่อนเลย
อะไรวะ
นี่ไง
ไม่ทีนั่นแหละคลาสสิกแล้วมันจะไปตีกันตรงไหนวะ
ไปพร้อมบวก ไม่รู้อ่ะน่าจะไปโรงเรียนอื่นวะ
ลุยปะล่ะ
ดูดิ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยนู่นตรงนู้นใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไปไปลุยลุยอย่าสนอย่าสน โรงเรียนเดียวกันก็ตีเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้นี่ทรงผมเท่จัด
เหี้ยอะไรแล้ว
แทงกันได้ปะ
แทงไงวะ แทงกันเองไม่ได้วะ
เฮ้ย เออไม่ได้
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยกูเห็นใครวิ่งอยู่กลางสนามอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ทางขวานี่ทางขวา
เอ้ยไปดิ
ใส่ เฮ้ยมันใส่หมวกมันใส่หมวกมาด้วย
อื้อหือไอ้เหี้ยนี่แว้นปลอมช่างวะนี่
แทง เฮ้ยสองแผลนะสองแผล
ไอ้กูตาม
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาตัวข้างหลังเองข้างหลัง
เจ็บ เจ็บไอสัตว์ เจ็บไอ้เหี้ยเฮ้ยอีนี่
ข้างหลังสองเอากูให้หนึ่งเลย
มึงมากับกูดิมึงมากับกูดิ มึงมากับกูดิมึงมากับกูดิมึงมากับกูดิ
เหี้ยมานี่กูให้สองเลยไอ้สัตว์
มากับกู มานี่
กูให้สอง
จะไปไหนจะไปไหน
กูให้สองเลยกูให้สองเลยตายไอ้ควาย
แตก
นี่ เอากูไม่ลงว่ะโทษที
<laughs>
อยู่ไหนหมดวะไอ้เหี้ย
ไปเราต้องไปโรงเรียนมันเว้ย เหี้ยแล้วอย่างไกลไม่มีรถเลยเหรอวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยให้กูเดินเป็นไอ้สัตว์ลูกเสือเดินทางไกลเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเสื้อดำเสื้อดำยืนอยู่ตรงนั้น
ไหนไหนไหน
นั่นนั่นนั่นศาลาศาลาทางขวาทางขวา
NPC หรือเปล่าอันนั้นอ่ะอ๋อนี่ ข้างหน้ากูหน้ากู
เออ เออเออเออเอาแม่งเลยถือคติหมาหมู่แล้วกูมาเยอะ
เอาไอ้เฮียนี่เอาเฮียนี่วิ่งมากูใส่ก่อน
อย่าติ๋มมึงอย่าหนีเพื่อนกูไอ้สัส
คุยอะไร จะไปไหนมึงจะไป
มึงมา
ตาย เอาต่อเอาต่อไอ้นี่นี่
ต่อ ถือคติ
หมวกส้ม
ไม่ไงมึงห้าวอ่ะไม่ไงแล้วเฮ้ย
หมวกส้มเหรอ หมวกมึงส้มเหรอ
ไอ้เหี้ยเพื่อนด้อง
แตกแตก
เฮ้ยมาอีกคนนึงแล้วมาอีกคนนึงแล้ว
ดักเกิดดักเกิดเลยกูดักเกิด
ผู้หญิงผู้หญิง
เอิญเหรอ
ไอ้เหี้ยมากับ
มึงเอิญ
เอ้ยข้างเข้าไอ้บุ๊กข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
เฮ้ยกูเอาอีนี่ก่อนกูเอาอีนี่ก่อนกูเอาอีนี่ก่อนไอ้เหี้ยโอ้โหโดนว่ะไอ้เหี้ยกูตาย
แม่งมาเป็นสปาร์ต้าเลย นัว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  นัวเอ้าตายไอ้เหี้ยมันมีสปาร์ต้าไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
สปาร์ต้า
มีดดายากูมาแล้วไอ้สัตว์
หัวตัดด้วยวะเนี่ย เยสหัวตัดด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหหัวตัด สนิมแดกหมดแล้วอันเนี้ย มีดหัวตัด900ว่ะ
เออมีดไดย่าเนี่ยแหละเวลาโดนตำรวจจับจะได้บอกเขาได้ว่าไปรับจ็อบพิเศษ
เฮ้ยแม่งมาสองไอ้เหี้ย
อ๋อ
คนโรงเรียน
เฮ้ยมันคนละ
มาดิมาดิพี่เมีย2521มาดิ
คิดว่ามึงวิ่งเร็วมึงก็วิ่งไปแต่กูตามมึงอยู่อย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
มึงหันกลับมาดิ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลัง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 พระ
เออ
ใส่หมดอ่ะใส่หมด
พระกูก็เอาไอ้สัตว์พระกูก็เอา
ใส่หมด พระกูเอา พระกูเอาพระกูเอาพระกูก็เอาพระกูเอา
ไม่
เฮ้ยระวังระวัง
ตีพระเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันหันกลับมา
ใส่ใส่ ใส่หมด
นี่ไงเสือกจริงๆนี่ไงพระว่าเหรอ
แตก พระเหรอ พระกูไม่สนพระกูไม่สน
นี่ไงหลวงพี่จะเอาด้วยไอ้เหี้ย
แดงหมดไอ้สัตว์เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น
ไอ้ข้างหลังมีข้างหลัง
เฮ้ย
เหรอเออว่ะ
ช่วยกันไอ้สัตว์ นู้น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 ข้างหน้า
เอ้ยนี่ไงอีเอิญอีเหี้ยนี่ไงที่มันเอาผัวมาตีเราอ่ะ
อีเอิญ
มานี่ดิ
มึงไปเรียกผัวมึงมา
ดอกดอก
มึงไปเรียกผัวมึงมา
ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกอันนี้มาไอ้สัตว์นี่ไงปีน
มึงไปเรียกผัวมึงมา มึงไปเรียกผัว เก็บหมดเก็บหมด
ปีนเหี้ยอะไรเล่า
เอาหมดเลย
เฮ้ย
พระพระ พระ กูใส่หมด
อีพระอาจารย์จะเอาได้หมดไหนเหี้ย
กูใส่หมด
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียนี่มันจะเอามึงปกป้องพระเหรอ สัตว์มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิ
แต่เราเป็นพระควยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ใส่หมดอะ
เฮ้ย
ไปไหนมึงไปไหนเฮ้ย มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
ไอ้เหี้ย
มึงไปไหนมึงไปไหน วิ่งดักกูวิ่งดัก
แม่งโดดใหญ่เลยไอ้สัตว์แม่งโดดใหญ่
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
นี่ไงเล่านี่ไงเล่าโดนไอ้สัตว์โดน
เออ กูดักขวากูดักขวาขวาขวา ดักขวา ดักขวา
เออกูดักซ้ายเองกูดักซ้ายเองไม่
เฮ้ยสวย พระเหรอมึงพระเหรอ
เฮ้ย
มึงพระเหรอไอ้สัตว์
ไม่ไง ไอ้เหี้ยอย่าโดนพระฟันตายนะเว้ยโคตรอนาถ
กูเก่งหมาหมูเว้ยเหี้ยมึงมา
ไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เข้าโรงเรียนแม่งเลยเหี้ยเฮ้ยโรงเรียนอะไรเนี่ย
อีเหี้ย
กนกกนกไอ้เหี้ย
วิ่งเข้าได้เปล่าวะไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไม่ได้ไอ้สัตว์วิ่งเข้าแล้วตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย ต้องรอข้างหน้าวะ
วิ่งเข้าโรงเรียน
เฮ้ยมันขอทีละตัววะขอทีละตัวไอ้เหี้ย
มันรู้ได้ไงมันพิมพ์เหรอ
เออมันพิมพ์ เฮ้ยมันมาสามแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เบคอนมันจะเอากู
ไอ้ยกลัวมันตามไป
มึงควรอะไร ตายไปดิ
ไอ้เหี้ยก็มาดิ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะอีนี่มันจะ1-1ว่ะ1-1เหรอ1-1เหรอ มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอเอื้อไอ้เหี้ยกูแตกเฮ้ยมึงวิ่งไล่ใครอยู่เนี่ย ใช่มึงปะเนี่ย
เนี่ยกูวิ่งไล่ไอ้เนี่ยกูแทงแม่งจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้สัตว์หนีกูใหญ่เลยไม่มีแล้วยอมแพ้ซะไอ้ควายแล้วกลับไป
เฮ้ย ดักเลย กูดักเลยกูดักเลย
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
<laughs>
ไปแล้ว
อันนี้ขายอะไรเนี่ย
คันตนะเฮ้ยคันตนะอ่าไอ้เหี้ย
คาตานะ โอ้โห
โอ้โห
แต่แม่งฟันช้าว่ะนี่
นี่แล้วกูห้าวด้วยอ้าว
เฮ้ยใส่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  อีหานี่อีหานี่
เอ้ย ไม่ไงไม่ไงเล่าไม่ไงเล่า
อีหานี่อีหา
ทีละตัวเหี้ยอะไรพวกกูหมาหมูลุมแม่งเลยไอ้เหี้ยจีนเนี่ย
เอาเดียวเอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาแม่ง
สัตว์สัตว์ ใส่หมด
เฮ้ยทีละตัวคุยอะไรอ่ะ เปิดแฟลชแป๊บชนะแล้วต้องปากดี ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดกูมีไฟแต่ภาษาไทยเสือกไม่มีไฟไอ้เหี้ย นี่
คนนี้ที่ เฮ้ยอีนี่ออกอีนี่หลุดดงอีนี่หลุดดงใส่ใส่อีนี่หลุดดง
ไอ้ตัวหลุด ตัวหลุดตัวหลุดไอ้สัตว์มึงเอ้ย
เป็นแผลเล็กน้อยเป็นแผลเล็กน้อย
เอ้ยไอ้เหี้ยนั้นวิ่งไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยนั้นวิ่งไปนู่นแล้ว
เฮ้ยใส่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 
นี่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 อีเอิญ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 
มาดิมึงมาดิเอิญแม่มึงไม่สอนเหรอไอ้เหี้ย
นี่ไงเล่านี่ไงเล่า
หืม นี่แหละ
ไอ้เหี้ย
อีนี่
เฮ้ยมันจะวิ่งเข้าโรงเรียนมันจะวิ่งเข้าโรงเรียน
นี่ไงแตกไอ้สัตว์
เอาแม่งดิว้ายไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่ง
ไอ้เบคอนเนี่ยไอ้เบคอนเนี่ย มึงเอา
มาไอ้สัตว์ได้หมด
มาดิ มาดิ อ๋อไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่
ไม่ไงแล้ว
เอาดิเอาดิ มาดิมาดิ
เหี้ยนี่เล่นทีเผลอไอ้สัตว์
กูไล่แม่งกูไล่แม่งไกลจัด กูไล่ไกลจัดกูไล่ไกลจัด จะตายนะ
ไปไหนอะไปไหนอะเอ้าจะตายแล้ววิ่งเข้าเฉยอะ
จะตายนะ จะตายนะจะตายนะจะตายนะ
นี่แล้วกูปากดีจัดไอ้เหี้ยกูบอกเลย
เฮ้ยนี่นั่นออกไปแล้วอีเอิญอีสัตว์เอิญมา เอิญ เอิญ เอิญมึงเป็นเฮียอะไรเอิญ เอิญ
มาดิมึงตึงเหรอไอ้เหี้ยมึงใส่แว่นดำแล้วมึงตึงเหรอ
นี่ไง เฮ้ยเพื่อนเราใส่แล้วเพื่อนเราใส่แล้ว สัตว์ ตายอีดอก <laughs> โรงเรียนอื่นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไปทัวร์ก็ไปทัวร์
ไปไปครับต้อง on tour เรามีชัยชนะเหนือเมื่อกี้โรงเรียนอะไรวะ
กนกกนก
เดี๋ยวสีดำกนกเออเรามีชัยชนะเหลือกนกแล้วเราต้องล่าชัยชนะ
เฮียแมปอย่างกว้างอ่ะ
ไอ้สัตว์แล้ว map กว้างไม่ว่าแม่งไม่มีรถไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยใครหนีเพิ่งเกิดเลยนี่
เออ
เพิ่งเกิดเลย
มากูรอเลยไอ้สัตว์มึงเด็กบ้านเหรอ
ร้องเลย
เด็กบ้านเหรอมึงเด็กบ้านเหรอมึงไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ เฮ้ยข้างหน้าได้ยินเสียงมีดกองแก๊งอะไรเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้านัวนัวนัวข้างหน้านัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย
ข้างหน้านัวจัดข้างหน้านัวจัด
ตา วิ่ง
นัวจัดนัวจัดเหรอโรงเรียนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอคนพร้อมเฮ้ยอีเคียนี่
มาคนพร้อมแล้วมาบวกเลยเพื่อน
เฮ้ย ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่วิ่งหนีเหี้ยนี่วิ่งหนีเหี้ยนี่วิ่งหนี
ไอ้เฮียนี่ กนกเก่านี่หว่ามันย้าย <laughs> ทีม
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปดักเดี๋ยวกูไปดักฝั่งหนึ่ง
ไปเลย อืม อืมอืม
นี่ไงแล้วนี่ไง
อืมไอ้สัตว์ เฮ้ย
ขอแค่จับ
สามอ่ะเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
เฮ้ยสามวิ่งคนเท่ากันไอ้เหี้ยมันมันมัน มัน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 
ใส่ดีใส่ดีเอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิ
ไม่ไงแล้ว อะไรอ่ะ
เลือดกูน้อยว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ เอ้ยมันเติมเลือดให้อยู่มันเติมเลือดให้อยู่แต่ว่าเราต้องเดินแบบ
เออ
ไม่โดนฟัน เพื่อนเราใส่ จะเป็นรออะไรล่ะครับใจมันมาก็ บวกดีครับ ไม่ไงแล้วสเต็ปไป
เฮ้ยแตกแตก หน้าแดง
อีกสองตัว
เฮ้ยแม่งเล่นอะไรอ่ะมึงซื้อของมันซื้อของเหี้ย
เฮ้ย มีดหัวตัด มึงไม่ต้องซื้อไอสัตว์ตายซะว้าว
อืม อืมอืมตาย ทีเดียวทีเดียว ทีเดียว
ทีเดียวเหี้ยนี่จะวิ่งเข้าโรงเรียน
ทีเดียว มันจะวิ่งมันจะวิ่งมันจะวิ่งเออ
ขอที่ไงเราไม่ต้องเข้าไอสัตว์
สัตว์ กูรอ
ไอ้เหี้ยนี่
หน้าร้านค้าเลย <laughs> มึงจะมาซื้อเหรอมึงจะมาซื้อเหรอ
มึงไม่มีทางได้มีดแน่นอนเฮ้ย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 วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา ไม่ไง
เอาเลยวะเอาใส่
เปิด เปิดเลยแล้วกันเอาวิ่งหนี
โอ้โหเฮียมาเยอะจัดมากันเยอะจัดมากันเยอะจัด
โอ้โห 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 โอ้โหโอ้
เยอะจัดเยอะจัด
โห
โอ้โหกู
ไอ้เหี้ยทันวะโอ้โหกลับมาเกิดใหม่เฮ้ยมันมีแบบให้เลื่อนเมาส์แล้วโดยที่ไม่ต้องคลิกเปล่าวะ
แดนเลย เดี๋ยวกูหาปุ่มก่อน
เดี๋ยว
กด M กด M
M ใช่ปะ อ่ะได้ละได้ละได้ละมาครับ
เออ แต่แม่งกว่าจะวิ่งไปถึงไอสัตว์ไกลชิบหาย
จริงแม่งน่าจะมีแบบวาร์ปไปลานประลองอะ
เออซื้อหัวตัดก่อน เฮ้ยเฮียอะไรน่ะ อะไรน่ะอะไรน่ะ
เอ้ยเอ้ยมันตั้งการ์ดมันตั้งการ์ดนับ มันตั้งการ์ดจะตีกับเรา
ไอ้ป๊อป ไอ้เฮีย กูไอ้ป๊อป
เหี้ยป๊อป
ป๊อปมึงเอาเหรอป๊อป
หวย สัตว์ไม่มีมึงกลับไปเกิดใหม่นะไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เบส
เอาไอ้เฮียนี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
หนี ไอ้เหี้ยหนี
moonwalk เลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่าเอาว่า มึงไปไหนเฮ้ยกระตุกจังหวะกระตุกนะ หืม ไปไหน
ไอ้ญาติเด็กบ้านเหรอ
ไปไหนไปไหน โดนโดนเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดตายเฮีย
ตาย
หลังหลังหลัง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้ น่าจะมีนับคิวด้วยเฮ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
ไงแล้วมาตัวเปล่าไงก็โดนเอ้ยเฮ้ยที่มันมีคาตานะ
เอาล่ะ คาตานะเหรอ โดน
คุยอะไรอ่ะไม่ตีตีอะไรอ่ะ
โดนพวกกูไหมอ่ะโดนพวกกูไหมอ่ะ โดนพวกกูไหมอ่ะ
อ่า แล้ว เฮ้ยตรงนั้นยืนอยู่สองคน
เฮ้ยเห็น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  โอ้โหสามคนสามคนนัวนัวเลย
ไหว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 ชิวไหวชิวมีดดายย่าเลยเน้นทีเดียว
เฮ้ยนี่ขายอะไร
ไอ้ไอ้สัตว์สองสามคนนั้นมันก็ตีกันอยู่นี่หว่า
มาแล้วไอ้สัตว์เห็นไหมเสื้อฟ้าเนี่ยมาแล้ว มาเก็บศพมาเก็บศพ
เห็น
พวกกูมาเก็บศพไอ้สัตว์
มึงเห็นปีศาจกำลังคืบคลานเข้ามาไหม
กูดักกูดักเดินดัก
ที่ทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะ ไม่ไงอีเอิญอีเอิญอีสัตว์อย่าให้แม่งได้กลับเออเอาให้แม่งนี่แหละอีดอกปากดีเหี้ย
ตัด เอินเอินเอิน เอิน เอิน อะไรอะไรพวกมึงทำอะไรกันนี่มึงจนมุม <laughs> จนมุมเฮียนี่จนมุม
เอ้ยด่าไอ้นี่
เฮียนี่จนมุม
กูกลับมา
เฮียนี่จนมุม
กูกลับมาช่วย
มาดิไอ้เฮีย
เอาหนี
แม่งหนีเลย
หนี ไอ้เหี้ยหนีตีนหนีมือเปล่า
มึงรอรีเลือดเหรอ
มึงควักแล้วมึงก็วิ่งใส่ดิไอ้ควายมึงควักแล้วมึงถอยมึงควักทำเหี้ยอะไร
ไอสัตว์
ควัก
เฮ้ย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 ใจมึงได้จังวะ ใจมึงได้จังวะ
เฮ้ยคนเดียวอ่ะ
ใจมึงได้จังวะ
ไอ้เหี้ยสงสัยแค้นจัดอ่ะ
วิ่งดักเหรอ คุยอะไรคุยอะไร
นี่ไงโอ้โห
เอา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 
ไม่ไงมึงควักทำไมมึงควักทำไม
เอาเอา เอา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 
มึงควักทำไมไอ้สัตว์มึงควักทำไมไอ้เหี้ยชอบไว้สัตว์
เฮีย โอ้โหแล้วเรามีกันอยู่3 คนเฮียโรงเรียนเราช่างคนอ่ะมันอยู่อาชีวะว่ะอาชีวะอยู่ตรงไหนวะเฮีย
เอ้าทำไมกูพิมพ์ไม่ได้แล้ววะ
เราไปอันนี้เราไปประชาชนป่ะ
ได้ได้ได้
ไป น่าจะนัวน่าจะนัวแม่งเยอะจัดเฮ้ยนี่ไงโอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ย โอ้โหนัวจัดโฟกนัวจัดนัวจัดมาด้วย
เอาเดี๋ยว อยู่ไหนนี่ มึงว้าไปเหรอ
เปลี่ยนทีมเลยอะ